การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐดุเดือดตั้งแต่การเลือกตั้งขั้นต้น ล่าสุดอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันประกาศจะขึ้นภาษีศุลกากรจากจีนหากเขาได้ดำรงตำแหน่งอีกครั้ง ทรัมป์บอกกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ว่าจะจัดเก็บภาษีจากจีนเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการนำเข้า แต่ตัวเลขนี้ยังไม่แน่นอน อาจเก็บเพิ่มมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ เนื่องจากขณะนี้สหรัฐและจีนอยู่ในภาวะตึงเครียดสูงทางเศรษฐกิจและด้านอื่นๆ ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เขากำหนดอัตราภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าจีน มูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบแปด ทำให้จีนก็ตอบโต้สหรัฐด้วยการขึ้นภาษีเช่นกัน ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ เมื่อไบเดนได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ความวุ่นวายนี้จึงจบลง นอกจากนี้ทรัมป์ยังคิดว่าจีนจะแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้ด้วย ด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกล่าวกับประธานาธิบดีโจไบเดนว่าจีนจะไม่แทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ โดยสีกล่าวไว้ตั้งแต่เมื่อทั้งสองพบกันในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามทรัมป์ระบุว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นเพื่อนที่ดีกับทรัมป์มาโดยตลอด แม้ในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่ง และเขาจะไม่เข้าไปแทรกแซงจีนหากจีนต้องการรวมชาติกับไต้หวัน โดยให้เหตุผลว่าหากทำแบบนั้นจะเป็นการทำลายความสามารถในการต่อรองเรื่องต่างๆกับจีน